แซ่บอร่อยอร่อยมาเชิญ
รับขึ้นบานให้ทุเรียน
อันนี้นะครับกำลัง
สับกันเต็มที่เลยครับ
บอก
ซัดเต็มที่ครับ
ซัด
ซัดเต็มที่เลย
ใช้คำว่าซัดเลยเหรอ
ดีนะไม่บอกว่าเชิญ
ทุเรียนหมอนทอง เชิญดีนะไม่บอกเชิญที่แตก
ใช่
ส้นที่แตกให้เต็ม
เขาบอกว่ามีทุเรียนไร้อารมณ์กับมีอารมณ์ด้วยนะ
เป็นยังไงครับ
ก็ถามเขาดูสิ
ทุเรียนไร้อารมณ์กับทุเรียนมีอารมณ์เป็นยังไงครับ
ถ้ามีอารมณ์ก็แบบแข็งครับ
แข็งครับเขาว่า
ทุเรียนมีอารมณ์มันจะแข็งใช่ไหม
ถ้าไร้อารมณ์ก็มันจะนิ่มครับ
จะนิ่ม
อยู่ก่อน
โอ้
เดี๋ยวกินไม่หมดเสียดาย
อันนี้มีอารมณ์หรือไร้อารมณ์
หน่อย
เดี๋ยวดูก่อนครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าดูที่อันไลค์กับไม่ไลค์
เอาครับพอดีครับเกาะนอก
โอ้ย
กรอบ
จะรู้ได้ไงว่าลูก
กรอบนอกแข็งในครับ
จะรู้ได้ไงลูกไหนสุกไม่สุก
แข็งใน ฟังให้ดี
กรอบนอกแข็งในครับเนื้อมันนิ่มครับเม็ดมันแข็งครับใช่ไหมครับนั่นนะครับ
กิน
นี่ก็แสบคือกัน
นี่กำลังกินเลยนะนี่บอสุกบอไอ้นี่
ไร้อารมณ์หรือไม่ไร้นั่นน่ะ อันนั้นไร้อารมณ์ใช่ไหม
นี่จะเอาน้ำตาลกิโลเนี่ย
แซ่บ
อย่าไปวัดเลยวัด400อ่ะ วัด1 กิโลเลย
เอาฉีกเข้าไปลูกยา
เดี๋ยวรอ
กินส้มตำ